ที่ สาม ไปติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ที่โรงเรียนวัดเนินปอจังหวัดพิจิตรค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือต่อราษฎรผู้ที่มีความเดือดร้อนโดยให้จังหวัดพิจิตรดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่ทดแทนอาคารหลังเดิมให้กับโรงเรียนวัดเนินปอตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มพื้นที่ตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำให้อาคารโดมกีฬาในร่มของโรงเรียนวัดเนินปอพังถล่มมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายรวมทั้งโรงเรียนและบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลเนินปอได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างล่าสุดพลโทประสานแสงศิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่สามได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่ที่โรงเรียนวัดเนินปอตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรค่ะ